ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 9:45 นะครับ นี่เรามาอยู่ กันที่ สวนสนหัวหิน นักท่องเที่ยวก็ พอมีพอประมาณ แต่ไม่ถึงกับคึกคักมาก เพราะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 บรรยากาศก็ชิลๆดี ไม่มีอะไรมาก ร้านรวง ก็พอขายได้ แต่ก็ไม่คึกคักเหมือนปีก่อนๆพอได้อยู่
<laughs> หาทิว
ครับตอนนี้ก็เราจะชิลครับ ไปทะเลกันนะครับ ไป
โน่นไปหาทิวไป
<laughs> พอแค่นี้พอ
ถ่ายบล็อกไปหาทิวไป
กดตรงไหน?